สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีหลอด bulb จากทางโตชิบ้าของเรามานำเสนอกันอีกแล้วครับ ซึ่งก็จะเป็นหลอดนี้เลยครับ หลอด LED bulb ขนาด 13 วัตต์เป็นแสงสีขาวแสง daylight นั่นเองครับ ซึ่งหลอดตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ไซส์ A60 นะครับผมนี่ครับลองดูจากตัวหลอดได้เลยไซส์ก็จะเป็นขนาดกระทัดรัดอย่างนี้นะครับ ซึ่งไซส์ A60 นี่ครับสามารถใส่โคมได้แทบจะทุกชนิดเลยครับ เพราะว่าเป็นไซส์มาตรฐานไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนี่ครับผม แล้วหลอด bulb แสงสีขาวนะครับจะมีค่า K อยู่ที่ 6,500K นะครับซึ่งค่า K นะครับก็จะมีแตกต่างกันไปตามสีของหลอด bulb นะครับและหลอดตัวนี้ของเรานะครับขนาด 13 วัตต์จะมีค่าสว่างอยู่ที่ 1,521 ลูเมนครับผมซึ่งข้อมูลนะครับจะเขียนอยู่บนกล่องเรียบร้อยแล้วครับขนาด 13 วัตต์ 1,521 ลูเมนนะครับแล้วหลอดไฟโตชิบ้าของเราทุกรุ่นนะครับจะมีระบบ Eye Safety ช่วยป้องกันสายตาของเรานะครับผมเมื่อเราโดนแสงไปมากๆเนี่ยตาของเราจะไม่เป็นไรนะครับแล้วหลอดนี้ของเรานะครับผมมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 15,000 ชั่วโมง ซึ่งตีแล้วก็ประมาณสัก 4-5 ปีได้ครับถ้าเกิดเราใช้วันหนึ่งวันละ 8 ชั่วโมงนะครับแล้วเห็นหลอดจิ๋วๆแบบนี้นะครับเมื่อนำไปติดบนโคมแล้วนะครับสามารถกระจายแสงได้อยู่ที่ 200 องศาเลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนครับว่าครอบคลุมทั่วทั้งห้องแน่นอน แล้วหลอดแสงสีขาวนะครับเหมาะกับการติดในห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าในการทำงานหรือการอ่านหนังสือนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้แสงสีขาวเพื่อช่วยในการมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับทำให้เราไม่ง่วงนอนทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าในการทำงานครับและที่สำคัญของหลอดนี้นะครับใช้เป็นขั้ว E27 นะครับผมเป็นไซส์ขั้วมาตรฐานครับสามารถใส่ได้กับแทบทุกโคมในโลกใบนี้เลยครับจะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้ครับแล้วหลอดตัวนี้ของเรานะครับผมสามารถใช้กับไฟบ้านทั่วไปเลยครับรองรับกระแสไฟอยู่ที่ 220 ถึง 240 โวลต์นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการใช้หลอดไฟนะครับผมในห้องทำงานห้องอ่านหนังสือ ไม่ต้องการไฟที่แบบสว่างมากเกินไปห้องขนาดพอดี 2 เมตรคูณ 2 เมตร 2 เมตร 50 3 เมตรอย่างเงี้ยสามารถใช้หลอดนี้ได้เลยครับแต่สำหรับพื้นที่ที่มีขนาดเล็กมากเกินไปอย่างเช่นห้องน้ำอย่างเงี้ยหลอดเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมนะครับเพราะว่ามีค่าความสว่างที่ค่อนข้างมากครับอาจจะลดค่าความสว่างลงมาหน่อยอาจจะเป็นหลอดประมาณ 5 วัตต์ 7 วัตต์อะไรแบบนี้นะครับ 13 วัตต์เนี่ยเหมาะกับห้องที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับหลอดขนาด 13 วัตต์ไซส์ A60 แสงสีขาวจาก Toshiba Lighting ของเรายังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ